นี่ทุกคนรู้อยู่แล้วเนอะว่าแบบว่าการดูแลตัวเองเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าทานอาหารให้แบบว่าให้ดีวันนี้ค่ะก็เลยจะมาแนะนำนะว่าผลไม้ง่ายๆเนี่ยอย่างเช่นส้มเลยเนี่ยนะคะก็คือรู้ไหมว่ามันจะช่วยทำให้แบบผิวของเราเนี่ยนอกจากกระจ่างใสแล้วนะคะยังช่วยทำให้แบบผิวของเรายืดหยุ่นได้ดีก็คือเหมาะกับคุณแม่มากเลยนะคะคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วแบบว่าผิวท้องที่มันจะต้องถูกยืดอย่างรวดเร็วนะคะส้มเนี่ยช่วยได้ดีเลยไอเลือกที่จะทานส้มเป็นประจำทุกวันนะคะแต่นอกเหนือจากที่เราจะทานอาหารที่ดีๆแล้วนะคะนี่ค่ะเราก็ต้องทาครีมบำรุงด้วยนะคะอย่างไอเลือก EVES Oil ค่ะทาเป็นประจำนะคะคือใช้แค่นิดเดียวดิจะบอกว่าความชุ่มชื้นของเขาคือแบบที่1 number one จริงๆเลยนะคะนี่ทาไปก็คือตอนนี้9เดือนกว่าแล้วนะคะอีกไม่กี่วีก็จะคลอดแล้วท้องก็ไม่มีแตกลายเลยนะคะไอทามาเป็นประจำตั้งแต่แบบเริ่มต้นที่รู้ว่าท้องเลยนะคะเพราะว่าเรื่องความงามเราก็ต้องแบบว่าไม่ทิ้งนะคะแต่เรื่องความปลอดภัยก็คือที่หนึ่งสำหรับคุณแม่คนไหนนะคะที่เป็นห่วงว่าอุ๊ยท้องใช้ได้ดีหรือเปล่าไอรับประกันค่ะว่าใช้ได้ดีปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะแล้วสำหรับใครที่แบบมีรอยแผลเป็นหรือว่ารอยแตกลายอะไรเงี้ยจะบอกว่า EVES Oil เขาก็ช่วยได้นะนอกจากจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดเขาก็ช่วยทำให้ลดรอยพวกนี้ได้ด้วยค่ะก็ยังไงก็แนะนำนะคะอย่าลืมนะคะดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ทานอาหารผลไม้ที่ดีที่สำคัญก็ต้องใช้ EVES Oil ด้วยค่ะ